มนุษย์ทุกคนที่เกิดมา มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างบารมี มาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว จะได้ไปสู่อายตนะนิพพาน การที่จะรู้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงของการมาเกิดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาของแต่ละคนที่สั่งสมมา ถ้ามีดวงปัญญาบริสุทธิ์สว่างไสว ก็จะรู้เห็นถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง และการตั้งเข็มทิศชีวิตที่ถูกต้อง ถูกทางพระนิพพานจึงจะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าใครปรารถนาเป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งในสรรพสัตว์และสรรพสิ่ง มีปัญญาหลุดพ้นจากทุกข์ไปสู่อายตนะนิพพาน ก็ให้มันเจริญสมาธิภาวนา ให้ได้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ มีพระบาลีที่ปรากฏ ในขุททกนิกายคาถาธรรมบทความว่า เครื่องจองจำใดเกิดแต่เหล็ก เกิดแต่ไม้และเกิดแต่หญ้าปล้อง ผู้มีปัญญาทั้งหลาย หากล่าวเครื่องจองจำนั้นว่าเป็นของมั่นคงไม่ ความกำหนัดใดของชนทั้งหลายผู้กำหนัดยินดียิ่งนัก ในแก้วมณีตุ้มหู และความเยื่อใยในบุตรธิดาเป็นต้น นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวความกำหนัดและความเยื่อใยเหล่านั้น ว่าเป็นเครื่องจองจำมันมั่นคง มีปกติเหนียวลง แม้ผูกหย่อนๆแต่เปลื้องได้โดยยาก เครื่องผูกพันจิตใจของมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ มีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชน อันเป็นที่รักเป็นต้น เมื่อไปผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นกังวล ใจไม่ผ่องใส เมื่อใจไม่หลุดจากเครื่องผูกหย่อนๆเหล่านี้ได้ จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร และประสบความทุกข์กันเรื่อยไป มีน้อยคนนักที่จะมีดวงปัญญา มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องข้องของจิต ทำให้จิตไม่หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลส คนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว มุ่งแสวงหาความหลุดพ้น เป็นบุคคลที่หาได้ยากอย่างยิ่ง เพราะเครื่องยึดเหนี่ยวเหล่านี้ ครอบงำจิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายมายาวนาน ยากที่จะสลัดให้หลุดออกไปได้ แต่ทุกยุคทุกสมัย ก็ยังมีคนที่มีสติปัญญา เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต แล้วมุ่งแสวงหาหนทางสู่ความหลุดพ้นนั้นมีอยู่ แต่มีเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น ดังเรื่องที่หลวงพ่อจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะจ๊ะ ครั้งพุทธกาล มีอยู่วันหนึ่ง พวกราชบุรุษ จับโจรที่เที่ยวปล้นฆ่าชาวบ้านได้ และนำตัวไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลทรงทอดพระเนตร และทรงทราบถึงความโหดเหี้ยมของโจรกลุ่มนี้ ก็รับสั่งให้จองจำด้วยเครื่องจองจำ มีคือเชือกและตรวนเป็นต้น อย่างแน่นหนา เพื่อป้องกันไม่ให้หลุดรอดหนีไปได้ ทำให้พวกโจรได้รับความลำบากและทุกข์ทรมานมาก เวลาไล่เลี่ยกัน ได้มีกลุ่มพระภิกษุประมาณสามสิบรูป กำลังเดินบิณฑบาตอยู่ในตัวเมืองสาวัตถี เดินผ่านมาพบเข้า แต่เห็นความทุกขเวทนา ที่พวกโจรได้รับการถูกจองจำ ทำให้รู้สึกสงสารพวกโจร ซึ่งภิกษุเหล่านี้ได้เดินทางมาจากชนบท เพื่อมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ที่วัดพระเชตวันตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากสรงน้ำชำระกาย และทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้ว เย็นวันนั้นก็พากันไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอีกครั้ง และทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเช้าของวันนี้ ขณะที่กำลังเดินบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีนั้น พวกข้าพระองค์ได้เห็นโจรเป็นจำนวนมาก ถูกพันธนาการด้วยเครื่องจองจำต่างๆอย่างแน่นหนา ดูแล้วน่าจะได้รับความทุกข์ทรมานมาก พวกเขาไม่สามารถสลัดเครื่องจองจำเหล่านี้หนีไปได้เลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เครื่องจองจำชนิดอื่น ที่มั่นคงกว่าเครื่องจองจำเหล่านี้ มีอยู่หรือไม่พระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเครื่องจองจำเหล่านั้น จะจัดว่าเป็นเครื่องจองจำได้อย่างไรกัน เครื่องจองจำคือกิเลสตัณหา ความทะยานอยากในสวิญญาณกทรัพย์ และอวิญญาณกทรัพย์ทั้งหลาย มีทรัพย์คือข้าวเปลือกบุตรและภรรยานาไร่เป็นต้น เป็นเครื่องจองจำที่มั่นคงกว่า เครื่องจองจำคือคือหรือโซ่ตรวน เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเท่าทีเดียว แต่บัณฑิตในกาลก่อน ก็ยังสามารถตัดเครื่องจองจำแม้ชนิดใหญ่ ที่ใครๆตัดได้ยาก พอได้ฟังพระพุทธนำรัสแล้ว ภิกษุอาคันตุกะก็ใคร่อยากจะรู้ความเป็นมาทั้งหมด พระองค์จึงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ อยู่ในเมืองพาราณสี ในภพชาตินั้น พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในตระกูลคฤหบดีตกยากตระกูลหนึ่ง เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม บิดาท่านก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หลังจากนั้นลูกชายก็ต้องทำงานหนัก รับจ้างหาทรัพย์มาเลี้ยงดูมารดาตามลำพัง มารดาเห็นลูกชายทำงานหนัก และเห็นลูกชายอยู่ในวัยที่ควรจะแต่งงานมีคู่ครองแล้ว จึงนำกุลธิดาคนหนึ่ง มาเป็นภรรยาของลูกชายและอาศัยอยู่ที่บ้านด้วยกัน อยู่มาไม่นาน มารดาพระบริษัท ได้หมดอายุขัยละจากโลกไป ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับภรรยาของพระบริษัทได้ตั้งครรภ์ ซึ่งพระบริษัทเองก็ไม่รู้ว่าภรรยาตั้งครรภ์ จึงปรารภกับนางว่า ต่อแต่นี้ไปขอเธอจงทำงานรับจ้างเลี้ยงชีพ ดูแลตัวเองเถิด ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าทั้งหมด ที่นาไร่สวนรวมไปถึงเครื่องประดับทุกอย่าง ฉันก็มอบไปเธอหมด ฉันจะออกบวช เมื่อนางได้ยินคำพูดของสามีจึงกล่าวว่า พี่ ตอนนี้ฉันกำลังท้อง รอฉันคลอดก่อนเถิดแล้วพี่ค่อยบวช และพี่เองก็จะได้เห็นหน้าลูกของเราด้วย ด้วยความรับผิดชอบผู้ที่จะเป็นพ่อคน จึงต้องดูแลนางขณะตั้งครรภ์ และต้องเลื่อนการบวชออกไป พอครบสิบเดือนนางคลอดลูกแล้ว พระโพธิสัตว์จึงอำลานางว่า ลูกคลอดออกมาแข็งแรงดีเธอเองก็ปลอดภัย ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะออกบวชสักที แต่ความที่เกรงกลัวจะอยู่คนเดียวจริงๆนางจะพูดอ้อนวอน ดึงเวลาการออกบวชของสามีออกไปอีกว่า ขอให้พี่รออีกสักหน่อยเถิด ให้ลูกหย่านมเสียก่อน แล้วค่อยออกบวช ถึงตอนนั้นจะออกบวชก็ยังไม่สายจนเกินไป สามีฟังเหตุผลของภรรยาแล้วก็สงสาร จึงเลื่อนการบวชออกไปอีก เมื่อเวลาผ่านไปนางก็ตั้งครรภ์อีก พระบริษัทจึงคิดว่า เราจะเลื่อนการออกบวชไม่ได้ เราจะไม่ลานางอีกแล้ว จะหนีออกบวชคืนนี้แหละ เวลาพอตกดึกท่านยังหนีออกจากบ้านมุ่งตรงไปทางประตูเมือง เมื่อเจ้าหน้าที่ดูแลประตูเมือง เห็นพระโพธิสัตว์กำลังเดินมา มีกิริยาท่าทาง เรียบร้อนเหมือนคนมีพิรุธ คล้ายกับว่าทำผิดอะไรไว้ แล้วจะหนีออกนอกเมือง จึงช่วยกันจับตัวท่านไว้ พระโพธิสัตว์ชี้แจงว่า นายข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่ได้หนีใครมาหรอก เพียงแต่หนีภรรยาเพื่อจะออกบวช ก็จะเป็นคนเลี้ยงดูมารดาขอพวกท่านจงปล่อยฉันไปเถิด เมื่อเจ้าหน้าที่ฟังคำให้การของท่านแล้วก็อนุโมทนา จึงได้ปล่อยตัวไป พอได้รับอิสระอีกครั้งพระโพธิสัตว์ จึงรีบมุ่งตรงไปยังป่าหิมพานต์ แล้วบวชเป็นฤาษีทันที แต่ตั้งใจเพื่อปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาไม่นานก็สามารถทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ มีความสุขอันเกิดจากฌาน เจริญฌานอยู่เป็นนิจอย่างมีความสุข ถึงกับเปล่งอุทานขึ้นว่า เครื่องผูกคือบุตรและภรรยา เครื่องผูกคือกิเลส เป็นสิ่งที่ใครๆตัดได้ยากอย่างยิ่ง แต่ว่าสิ่งที่กระทำได้ยากเราตัดได้แล้ว เห็นไหมจ๊ะว่า เครื่องผูกที่ยึดเหนี่ยวใจของมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ เป็นเครื่องจองจำที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด บัณฑิตกล่าวว่า บุตรเป็นประดุจบ่วงคล้องคอ ภรรยาสามีเป็นประดุจบ่วงคล้องแขน ทรัพย์สินเงินทองเป็นเหมือนบ่วงคล้องเท้าเอาไว้ จะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวก เป็นเครื่องผูกหย่อนหย่อน ที่ใครก็ตัดได้ยากอย่างยิ่ง เพราะต้องใช้กำลังใจเป็นอย่างมาก ในการจะถอนอะไรคลายความผูกพัน จะแสวงหาทางพ้นทุกข์ จะต้องมองคุณประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง จึงกล้าที่จะตัดความรักความอาลัยจากสิ่งเหล่านี้ได้ ต้องกล้าตัดใจเหมือนตายจากนะจ๊ะ ถึงแม้จะทำใจลำบาก แต่เราก็ต้องรู้จักปลดปล่อยวาง แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝนใจเข้มแข็ง พยายามปล่อยวางเครื่องผูกเหล่านี้ ให้ได้ทีละน้อย ใจของเราก็จะได้หยุดนิ่ง เป็นตัวของตัวเองอยู่ภายใน เพื่อบารมีธรรมจะได้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ